วันนี้นะครับก็จะมาสอนหาเงินฟรีครับครั้งละ 10 ดอลลาร์เข้าสู่บัญชี PayPal ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันมาใหม่ล่าสุดเลยทุกคนนะใครที่พร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้ผมจะมานำเสนอแอปพลิเคชันใหม่ล่าสุดของช่องของเรานะครับแต่ว่าเป็นแอปที่เปิดมาเก่าแล้วนะครับแต่ว่ายังจ่ายเงินอยู่นะ เปิดมาเมื่อปี 2018 อีกแต่ว่าตอนนี้ก็ยังจ่ายเงินเหมือนเดิมนะครับโดยที่ว่าไม่มีขาดบกพร่องนะก็แสดงว่าแอปนี้มีเงินที่สามารถที่จะรองรับผู้คนที่เล่นแอปนี้เยอะมากๆเพราะว่าเปิดมา 2 ปีก็ยังจ่ายเงินครับใครที่พร้อมกันแล้วนะครับก็ไปรับชมกันเลยครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องของ ANC Studio ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับโอเคไปกันเลยนะครับ ซึ่งแอปในวันนี้นะครับมีชื่อว่า GAMEE นะครับผมอ่านผิดหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าผมอ่านว่า GAMEE แล้วกันเนาะ Play Free Game Win Real Cash Big Prize Prize ก็คือของรางวัลนั่นแหละเนาะก็เป็นค่ายที่มาจาก GAMEE เหมือนกันนะครับก็ แอปนี้นะเดี๋ยวเราเปิดเกี่ยวกับแอปนี้ก่อนเลยแล้วกันเนาะคะแนนรีวิวอยู่ที่ 4.2 นะครับเมื่อกี้นะครับโอเค อย่างที่ผมบอกนะเปิดเมื่อ 2558 นะอ้าวก็ 5 ปีแล้วใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้ 2563 ใช่ไหมทุกคนนะก็ถือว่านานมากแล้วทุกคนนะแต่ว่ายังจ่ายเงินจริงอยู่นะครับ แล้วก็มียอดดาวน์โหลดนะคนเล่นอยู่ที่ 5 ล้านคนแล้วนะครับอัปเดตล่าสุดเมื่อวันที่ 30 กันยายน 2563 ครับก็ประมาณ 5 วันที่ผ่านมานะครับก็ถือว่ามีการอัปเดตใหม่เลยเนาะก็เราก็กดติดตั้งได้เลยทุกคน แอปนี้สามารถเล่นได้แค่ในระบบปฏิบัติการแค่ Android เท่านั้นเองนะครับ iOS ยังไม่สามารถที่จะเล่นได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อในส่วนของการเปิดแอปนะครับ โอเคครับก็ทำการเปิดแอปเลยทุกคน ก็จะเป็นเกมนะเห็นไหมเกม Turbo นะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของหน้าของสมัครสมาชิกนะครับก็จะมีการสมัครผ่าน Facebook แล้วก็สมัครผ่าน Google นะครับแล้วก็ตรงที่ More นะกดที่ More นะครับมันก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่า Login หรือว่า Sign up นะครับ Sign up ก็คือเป็นการสมัครสมาชิกนะครับส่วน Login ก็คือ Login นั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอทำการ Login ก่อนเลยนะครับก็เพื่อนๆสามารถที่จะ Login ผ่าน Facebook ก็ได้เหมือนกันหรืออยาก Login ผ่าน Google ก็ได้เหมือนกันนะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันนะที่เราสะดวกมากที่สุดนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปสมัครกันเลยทุกคนผมนะหลังจากที่ผมทำการล็อกอินนะผมล็อกอินผ่านอีเมลนะครับผมนะก็เขาก็มีหน้านี้แสดงโผล่เข้ามาเลยทุกคนนะอันนี้เลยทุกคน Welcome to GAMEE นะครับแล้วก็ Complete นะ Mission and Play Tournament to earn Ticket นะก็คือให้เรานั้นนะครับผมนะสร้างรายได้ด้วยการเก็บ Ticket อันนี้เลยนะก็คือคะแนนนะครับผมนะก็คือ ตอนนี้ผมได้รับมา 100 ticket เพียงแค่สมัครก็ได้รับแล้วครับ100 ticket นะเราสังเกตตรงนี้นะครับผมนะตรงนี้เห็นไหม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเลเวล1นะ 1.0 นะครับ ก็คือเป็นเลเวลนะที่ผมคาดคิดไว้นะครับ แล้วก็ตรงที่เป็นเงินสีเขียวก็คือเป็นเงินดอลลาร์นั่นเองนะครับ ส่วนที่เป็นเงินสีทองนะก็คือเป็นตั๋ว ticket ตรงนี้นะครับก็อยากให้เราเข้าใจตรงนี้ก่อนเลยนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวเรากดเข้าไปเลยกดคำว่า claim ticket กดรับ ticket ไปจะสังเกตว่าตอนนี้ผมได้รับไปแล้วนะครับผมนะประมาณ 100 ticket นะ แล้วก็อันนี้คือเป็นเกี่ยวกับticket ของเขาคือเนี่ย your ticket are automation นะ in type in the draw every week ก็คือประมาณ 1 สัปดาห์น่าจะมีการจับฉลากนะ แล้วก็ รางวัลสูงสุดอยู่ที่ 500 ดอลลาร์นะครับ500 ดอลลาร์หรือเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ 15,000 บาทเลยทุกคนนะ อันนี้คือเป็นการลุ้นรับรางวัลประจำสัปดาห์นั้นครับ โอเค กด got เลยทุกคน got it นะอันนี้เขาบอกว่า spin now ก็จะเป็นเกมในการหมุน spin นั่นเองนะ อันนี้ก็คือเราสามารถที่จะกดได้ spin คือฟรี1นะฟรีนะครับ โอเค เดี๋ยวเรากดตามที่เขาบอกกันเลยก่อนเลยนะ กดเลยทุกคน พอกดไปมันก็จะขึ้นในหน้านี้นะครับเป็นหน้าของเช็คอินเมื่อกี้นะครับผมนะ แล้วก็มันก็จะเด้งในหน้านี้ต่อนะ คือกด spin ฟรี1ครั้งนะครับตรงนี้นะฟรีนะครับผม1ครั้ง แล้วก็มันจะมีรางวัล1ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ 50 ทองก็คือ 50 ticket ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้คือ 0.5 อันนี้ก็ 0.1 แล้วก็ 20 ticket นะอันนี้นะครับ เงินรางวัลสูงสุดอยู่ที่1ดอลลาร์ในการสุ่ม spin นั่นเองนะครับ โอเค เราเริ่มกันเลยกด spin 1ครั้ง ดูซิว่าได้เท่าไหร่ ผมได้แค่ 20 ตั๋วเองทุกคนนะเห็นไหมมันชี้ไปแค่ 20 ตั๋วแล้วก็มันก็เพิ่มจาก 100 ก็เป็น 120 ตั๋วนะครับ โอเค ถ้าเราต้องการที่จะหมุนต่อก็คือเราต้องดูวิดีโอนะครับ เพื่อกดรับ spin 2 ครั้งนั่นเองนะครับ โอเค ก็เราก็ขอข้ามเลยแล้วกันเนาะ กดที่ย้อนกลับนะครับ จากนั้นก็เขาบอกว่าเราสามารถที่จะ your team at auto new นะครับ แล้วก็ได้รับไป 0.1 ผมไม่แน่ใจก็คือประมาณอะไรนะ แต่ว่าผมเข้าใจตรงนี้เมื่อกี้ผมอ่านตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้เขาบอกว่าถ้าเราเพิ่มเพื่อนนะครับ แล้วก็เข้ามาในทีมนะ เราจะได้รับไป 10% นะครับ ตัว 10% นะครับ ในส่วนนี้ โอเค ประมาณว่าน่าจะเป็นการสร้างทีมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมกดก่อนแล้วกันเนาะอันนี้เร็วก่อนนะ ผมกดที่ว่า add นะก็คือว่าเชิญเพื่อนหรือเปล่าเมื่อกี้นะ คือว่าประมาณว่ากด add เพิ่มเพื่อนนั่นแหละเนาะ แล้วก็ได้รับมา 0.1 ดอลลาร์นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้คือ new member นะครับ Autonio นะครับ แล้วก็ join your team นะเขาก็ได้ร่วมทีมกับเรานะ แล้วก็ รับอีกนะ0 500 ดอลลาร์ไอ้500 ตั๋วตรงนี้นะ แต่ว่าเราต้องดูวิดีโอก่อนเลยแล้วกันนะ ถึงจะได้รับ คะแนน 500 ตั๋วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมก็กด ดูวิดีโอก่อนเลยแล้วกันนะครับ ครับ กดดูวิดีโอเสร็จก็ปิดไป แล้วก็นะครับผมก็ได้รับไปคูณ 2 ทุกคนเห็นไหมผมได้รับไปคูณ 2 นะครับ แล้วก็มันก็ขึ้นว่า finish all mission and get ticket นะแล้วก็ตรงนี้ประมาณอะไรเอ่ยนะ เรามาแกะกัน อันนี้คือเป็นแอปแรกนะที่ผมได้ทำก็คือเป็นครั้งแรกที่เล่นนะครับประมาณว่าเราไปเล่นเกมอะไรหรือเปล่านะ แล้วก็จะได้รับไปอีก 40 ticket 50 60 นะ รวมทั้งหมดก็คือเป็น 100 นะครับ เดี๋ยวผมขอข้ามก่อนแล้วกันนะครับ ในส่วนนี้ อันนี้คือเป็นสีอ๋ออันนี้ไม่ใช่ทุกคน <laughs> โอเคครับ กดปิดไปตรงไหน อ๋อ เราต้องเลือกเกมก่อนนะผมกดเกมนี้แล้วกันนะ เป็นเกมประมาณเป็นเกมมอไซค์แล้วกันนะครับ แล้วก็กดปิดไปเลยนะ เพราะว่าผมขอข้ามก่อนแล้วกันเนาะ ในส่วนนี้ไม่พร้อมอีกนะครับ เหมือนเมื่อกี้ เห็นแล้วทุกคน ตรงนี้เป็นหน้าของ Play ทุกคนเห็นไหมตรงนี้นะ มันมีเมนูอยู่ด้วยกัน 1 2 3 แล้วก็ 4 นะครับ เมนูมี 4 เมนูด้วยกันนะครับ แล้วก็เมนูที่เราเล่นมาเมื่อกี้มีอะไรบ้าง มี 3 เมนูนะ เมนูแรกที่เราเล่นมาคือเมนูนี้ทุกคนนะครับ นี่นะครับ นี่คือ 1 แล้วก็เมนูที่ 2 เมื่อกี้คือเมนูตรงนี้นะ ที่ผมกดไปแล้วก็รับเพื่อนมา 1 คนแล้วก็ได้รับมา 1.0.1 ดอลลาร์ตรงนี้ครับเมื่อกี้ แล้วก็เมนูที่ 3 คือเมนู Next Day ก็คือลุ้นรับรางวัล 500 ดอลลาร์นั่นเองนะครับแล้วก็เมนูสุดท้ายที่ผมได้กดมาเมื่อกี้คือตรงนี้ ก็คือเมนูในการเล่นเกมนั่นเองนะครับ โอเค เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะมี Special นั่นเองนะครับ แต่ว่าผมจะมาแนะนำทีละเมนูก่อนนะ เดี๋ยวเรามาที่เมนูคำว่า You ก่อนเลยแล้วกันนะครับ กดไปเลยทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ โอเค กดไปที่ You นะครับ แล้วก็ตรงที่ You ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นตรงนี้ก็คือจะเป็นชื่อของเรานะครับ ตรงนี้เป็นชื่อของเรา แล้วก็อันนี้คือเป็นภาพโปรไฟล์ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนโปรไฟล์แล้วกันนะครับ แล้วก็พอเปลี่ยนเสร็จก็คือจะเป็นโปรไฟล์เดียวกันกับช่องของ ANC นั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้คือเป็น balance ของเราว่าเรามีคะแนนอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็มีเหรียญดอลลาร์อยู่ที่เท่าไหร่นั่นเองนะครับ โอเค ลงมาต่อนะครับ ลงมาต่อก็จะมีตรงนี้ที่คำว่า your team ก็คือเป็นการสร้างทีมหรือไม่ก็เป็นการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับ เราจะได้รับไปนะครับผมนะ 0.1 ดอลลาร์นะครับในการแนะนำเพื่อนนะครับ แล้วก็ได้รับไปตัวอีก 500 ดอลลาร์ 500 ticket นะครับในส่วนของกดไปเลยแล้วกันเนาะ อันนี้คือการเชิญเพื่อนเนาะ ก็ฝากรหัสไว้ด้วยแล้วกันนะ 94 DEK นะครับ ตรงนี้นะครับผมนะ แล้วก็ผมจะวางไว้ทางขวามือนะครับ แล้วก็ฝากไว้รหัสด้วยตรงนี้แล้วกันนะครับ ตรงนี้คือเป็นเพื่อนของเรานะครับ นี่คือเพื่อนของผมนะ ผมมีเพื่อนอยู่1คนนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ถ้าเราจะกดแชร์ลิงก์ก็กดไปหนึ่งครั้งนะครับผมนะแล้วก็แชร์ไปหาเพื่อนของเราได้เลยนะครับ โอเค ต่อมานะครับผมนะ ต่อมาคือในส่วนนี้นะครับ ในส่วนนี้คืออะไร ในส่วนนี้ก็คือเป็น น่าจะเป็นโล่นะ เป็นกิจประวัติของเรานะครับเราทำภารกิจอะไร เหมือนอันนี้คือ daily login นะครับ daily login spin นั่นเองนะ อันนี้คือ ticket collect นะครับ อันนี้ก็คือ gameplay อันนี้คือ login 3 ครั้งอันนี้ก็ทัวร์นาเมนต์นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าประมาณไหน เดี๋ยวผมก็ค่อยๆศึกษาแล้วกันนะ แต่ว่าที่แน่ๆ อันนี้คือเป็นการเชิญเพื่อนนะครับ โอเค เลื่อนลงมาต่อนะครับ ก็จะมี high score กดเข้าไปนะครับ new high score คือเป็นเกี่ยวกับเกมต่างๆนะครับ ในส่วนนี้เนาะ แล้วก็ข้างล่างนี้ก็จะมีเป็น withdraw withdraw คือการถอนเงินนะครับ ตรงนี้นะ กดเข้าไป 1 ครั้ง โอเค ในส่วนของ withdraw ตรงนี้นะครับ เขาจะบอกว่าตอนนี้เรามีเงินอยู่ที่ 0.1 ดอลลาร์นะครับ แต่ว่าเราสามารถที่ถอนเงินได้อยู่ที่ 10 ดอลลาร์ด้วยกันนะครับ เข้าสู่บัญชี PayPal นะครับ แล้วก็กดคำว่า reach to 10 ดอลลาร์ withdraw นั่นเองถึงจะถอนเงินได้นะครับ โอเค แล้วก็ต่อมานะครับ ต่อมา ก็คือเป็นในส่วนของการ setting นะครับ กดเข้าไป setting ก็จะมีอะไรบ้าง 1 ก็จะมีในส่วนของการแก้ไขประวัติส่วนตัวของเรานะครับ ตรงนี้เนาะ อันนี้คือเป็นการ connect นะครับ เกี่ยวกับรายชื่อในโทรศัพท์ของเรา อันนี้ก็ connect หรือเชื่อมต่อกับ Facebook ของเรา อันนี้ก็เชื่อมต่อกับอีเมลของเรานะครับ เพื่อทำการยืนยันตัวตนนะ แนะนำให้เราไปทำการยืนยันตัวตนด้วยนะครับ ในส่วนนี้เนาะ กดที่ verify นะครับผมนะ แล้วก็อันนี้คือเป็นเสียงต่างๆเนาะ ตั้งค่าเสียงต่างๆ นั่นเองนะครับ โอเค กด verify นะครับหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เขาก็จะส่งอีเมลไปหาเมลของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็เราก็ไปที่อีเมลของเราได้เลยทุกคนนะครับ ผมก็ได้เข้าไปในอีเมลแล้วทุกคน แต่ว่ายังไม่มีอีเมลนะครับ เข้ามาก็รอแล้วกันนะครับ จนกว่าอีเมลจะเข้ามาแล้วก็เราก็ไปกดยืนยันเนาะ เดี๋ยวผมก็ขอมารีวิวกันต่อเลยทุกคนนะ มาที่เมนู Winner ต่อนะครับ Winner ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือเมนู Winner กดเข้าไปมันคืออะไร เมนู Winner ก็คือเป็นเมนูในส่วนของ dashboard ว่าอันดับนะ ใครอยู่อันดับ 1 ของเซิร์ฟนะ ตอนนี้คือคนที่ทำรายได้เยอะที่สุดตอนนี้คือคนนี้เนาะ ก็ทำรายได้อยู่ที่ 2,157 ดอลลาร์หรือประมาณ 60,000 กว่าบาทเลยทุกคนนะ โอ้โห โคตรเยอะเลยทุกคน อันนี้คือ last winner นะครับ ก็คือคนที่ได้รับเงินล่าสุดนั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้เลยนะ ฮะ โอเค แล้วก็เมนู top offer นะครับ มันก็มีโฆษณาหรือเปล่า น่าจะไม่มีเนาะ โอเค อันนี้ก็กดปิดไปนะครับ เมนู offer ตรงนี้นะครับ ผมก็ไม่แนะนำให้เรามาเล่นนะ เพราะว่ามันจะเปลืองพื้นที่ของเราในโทรศัพท์นั่นเองนะ ก็กดปิดไปเลยเนาะ ให้เรามาที่เมนูไหนต่อ เมนู play นะครับ เมนู play ก็คือเมนูที่เรามาเล่นตั้งแต่แรกเนาะ ในส่วนของเมนู play นะครับก็จะมีอะไรบ้างเนาะหนึ่งก็คือมีในส่วนของการลุ้นรับรางวัล500 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็อันที่ 2 คือเล่นแจ็คพอตเอ้ยเล่น spin นะครับ แล้วก็ที่ 3 คือเชิญเพื่อน อันที่ 4 คือเป็นการเล่นเกมนั่นเองนะครับ ก็จะมีเกมให้เราเล่นมากมายเลยทีเดียวนะครับผม ก็จะมี Service Score Clear Shot ก็คือเกมน่าจะเป็นเกมบาสเกตบอลนะครับ แล้วก็อันนี้คือเป็นการเช็ค offer นะครับ นี่เช็ค offer ก็จะมีรางวัลสูงสุดอยู่ที่ 1 ล้านตัวนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ ก็เป็นการเช็ค offer ก็คือเป็นในส่วนของ offer เมื่อกี้นั่นเองนะครับผม แต่ว่าผมไม่แนะนำเล่นตรงนี้เนาะ ข้างล่างนี้ก็คือเป็นทัวร์นาเมนต์ที่เขาบอกนะ ก็มาเล่นกันได้นะครับ ก็ผมยังไม่ศึกษาในส่วนนี้นะครับ ว่ามันเป็นอะไรบ้างในส่วนของทัวร์นาเมนต์เป็นการลุ้นจับฉลากอะไรสักอย่างหรือเปล่านะครับ ในส่วนนี้ผมก็ขอ ไม่เจาะลึกอีกนะครับ ในส่วนนี้เดี๋ยววิดีโอมันจะยาวเกินไปนะครับ แล้วก็ผมน่าจะทำเป็นวิดีโอถัดไปต่อนะ อันนี้คือเป็นเกมต่างๆ ที่เราสามารถจะเล่นได้ในส่วนของแอปนี้นะครับ หลักๆในแอปนี้ก็คือ 1 ก็คือการที่เรามาเล่นหมุน spin แล้วก็ 2 ก็คือการที่เรามารอในส่วนของจับรางวัลนะครับรายสัปดาห์ แล้วก็เชิญเพื่อนนะครับ แล้วก็มาเล่นเกมนะครับ ในส่วนนี้คือมี 4 นะครับ 4 อย่างที่เราจะมาเล่นในแอปนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็มีการสะสมเงินนะครับ ครบ 10 ดอลลาร์ก็สามารถถอนเงินได้เลยนะครับ หรือไม่ก็ถอนเงินอยู่ที่1ล้านดอล1ล้าน ticket นะครับ ก็สามารถที่จะถอนเงินได้เช่นกันนะครับ โอเค ก็วิดีโอนี้ครับก็มีประมาณนี้แล้วกันนะ ใครที่ชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ ส่วนคลิป หน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามกันได้นะครับ แล้วก็ผมก็มีลิงก์การสมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนนะครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ